3ผิดไปตัวหนึงบ่
โอ้ยเป็นตาตั้ง
อ่า
ตั้ง
อื
ลอตเตอรี่พี่น้อง
ลอตเตอรี่
มอืม
289
เออ
เอาเลขท้ายออก289บ่
มันออก389
เออ
โอ้กูมาศูนย์
เออ
จึงก็สามใบพุ่น
อืม
มันนำมาอีกบ่พวกวันนี่ 89
จังว่าตัว
อืม
มันสิมาออกน้ำกลนหรือบ่
ฮะ
มึง
เป็นได้ไดแม่ฝันบ่บานในงวดนี้เป็นได้ได
ไหน
ฝันว่ามันไปแง่ไข่มดแดง
เฮ้อ เอ้า
เนี่ยไข่มดแดง
ได้อยู่สันไข่มดแดง
งวดนี้บ่แม่งวด
ไข่ตรงบ่หรือไข่รีบ
ไข่ตรง
วันที่หนึ่งนี่บ่
เอองอนมันขึ้นว่านคือก้อนนี่แหละ
ป๊าดโธ่
<laughs> ว่ามันคิดจะแกงใช่พักบ้านบ่แม่
ฝัน ฝันบ่แม่ฝันบ่
ฝัน
อ้าว
บาดนี้แง่ไข่มดแดงมาแล้วผมมาพ้องู
เอา
โอ้
งู
ผู้เป็นเจ็ดบ่ปะ
งูมันบ่แม่นงูงูนี่งูอีหยังคือขี้กระป๋อมนี่ล่ะมันโตยาวๆงูอีหยัง
เออ เออ ไปแง่ไข่มดแดง
เออ
มีแต่ไข่ตรงๆเออ
อืม
กลับขากลับมาบ่พองู
งูสิกัดหลานสั่น
โอ้ครับ
กัดบักน้อยๆนี่ล่ะ
อ่า หลานไปนำ
เออบาดนี้ได้ก็
โอ้เด็กน้อยไปนำในฝัน
เออ
บาดนี้คนเลยไป มันสิกัดหลานก็เลยไปฆ่าแล้วมาเผาตายนะงู
ป๊าดโธ่
มันตายบ่
ตาย
โอ้ตายอยู่
เผารุ่นได้เผาเลย
เผาใส่ไฟแล้วดำปึ๊บ
เอ
โอ
อ
้
เพราะว่ามันเป็นแม่หนังบุเลกว่าแต่ดอกคือมีปัญหามาเลยคนสั่ง
อื ม
โอ้ฝันทำนั่นตีนี่
ฝันเท่านั้นแหละ
เอ้า
ดีเลยนะ
มีแต่แนวได้เฮ็ดล่ะ
ไข่มดแดงกะตรง
ไข่มดแดงกันได้งามงาม
งูกะตาย มีศูนย์บ่ล่ะแม่
จังว่านี่แล้วมันศูนย์ คือศูนย์หยัง
ตอนนั้นเนาะมัน
มันเป็นศูนย์
ตายอยู่นี่
เออ
07ป่ะ
โอ้
07บ่แม่
เจ็ดเป็นงูบ่
มันเป็นหยัง
ไข่มดแดงบ่เอาบ่ไข่มดแดงเคยฝันเห็นไข่มดแดงจักเทื่อบ่
มันตะกี้มันเป็นศูนย์อีหลีล่ะว่าศูนย์หยังเนาะตะกี้ไปแง่ไข่มดแดงเลี้ยวไปมีแต่ห้างมดแดงแต่
ที่
เออโอ้เคยฝันอยู่
แต่โดดแล้วมันดอก
เออ
มีศูนย์อยู่
โอเค
ห่วยแต่ย่างนำไปทางเดินพ่อ
เออ โอ้เคยฝันจังซี่อยู่แม่นบ่
เคยฝันอยู่แต่โดนแล้ว
อืม
แง่ไข่มดแดง
จนจำยากพุ่นละติ
ตาว่ามีศูนย์มีศูนย์อยู่
มาเฮ็ดแบบนี้ให้ไม่ได้
อ
วันที่ 1 ตุลาเอ้ยธันวาเนี่ย
ืม
แต่ว่า
มักตัวใดละบาดนี่ ส่วนแม่เนี่ย
แต่ว่าเลขเจ้าของมัก เลขอัน
โอ้มีในใจอยู่แล้วเราเสียนเลขเนาะ
อืม
เลขสูตรเก่ามันนี่บ่ยอมมันดอกบางนึง
เออ บ่ยอมนี่แม่ว่ามันบ่ยอมนี่มันว่าแม่
<laughs> อ่ะ
ซื้อคักๆ89ไปออก
อืม
เลขท้าย3ตัวพุ่น
อืม
โอ้
อืม
งวดนี้มักมักกัน63ตัวมัก
มักต้นตัว
มักสดก่อน
63
น่ะ
สามตัวดิแม่บ่มักตัวไหนสามตัว
สามตัวเสือนะ
อืม
แปด
863
เสือแปดใช่หรอวะ
ฮะ
863
อืม
863อืม
ขึ้นมากว่าขึ้นมาก
กับไข่มดแดงนี่บ่70มีแค่นี้บ่
ไข่มดแดงก็สิเอาเก็บกับงูน่ะ
อ่า
จักสิตีว่าจังไดเท่านั้น
คืนเดียวนี่ที่ไปแง่ไข่มดแดง
แง่ไข่มดแดงมาแล้ว เห็นงู
อืม
เออ
งูปฏิตอดหลานมันสิกัดแล้วกูเลยไปจับมาขาเผาที่ตายนะ
ขายมาพ่อเผาถิ่มพร้อมเลย เออ เป็นจังไดติ
โอ้ยศูนย์บ่มันสิบ่มีศูนย์บ่สิศูนย์หยัง ศูนย์เจ็ด
เคยฝันอยู่แม่นบ่แม่
ไปฝันแต่โดนแล้วแต่ปีใดพุทธ
จำบ่ได้ติ
ฝันแล้วไปแง่แง่ไข่มดแดง
แต่ว่ากับมัน โอ้
ตะกี้มันเต็มที่มันถือดูฝันยามใดมันถือรถ
แม่นอยู่ผู้ใดฝันเห็นไข่มดแดงว่ามีโชคนะแม่เขาเจ้าถือดีดีเนาะ
เออ เออเออ
ดีอินอยู่ดี
ศูนย์แต่สิศูนย์หยังล่ะ ศูนย์เจ็ด มันสิศูนย์ห้า
เงาะงูเนาะ
งูก็ตายพร้อม
ไข่มดแดงก็กลมๆด้วยล่ะไข่มีแต่แม่ตรงๆติ
แง่ลงมาละงามงามไข่มดแดงก็ได้
ว้าแต่เมียบ้าน
ไข่
พูดน่ะ
โอ
ได้ไปอี้ก070
เออ
สิไปหานี่บ่เลยก็ได้
เออสิเอา07ก็สิเอา70ก็ได้ติ
อืม
มาฝันคือ
ข่อยแง่อยู่ครับมดแดงมันอยู่เทิงบ่ดิ
อืม
ง่วนล่ะ
อืม
มันอยู่บนบ่
ซอยตาก็ซอยลงมาติ
เดี๋ยวกูไปห้างมาสั่น
นี่
ไปแง่
พ่อก็ว่าเป็นบน คันไข่มดแดงนี่ว่าซั่น
ตีนี่เราคนปัญหาเราก็ตั้งมัน
<laughs>
ตีง่าย
โอ้เห็นเลขตัวแดงมันเกินแค่ไหนไหมติ
คำบอกคืองวดอันวังหาบน้ำเท่านั้น
เออ
โอ
เขา
้
ใครหรือเปล่า
อาบกันว่าเจ็บหลังหรือว่าเจ็บไหล่
อืม
แต่งวดนี้นี่คือมักมาแต่ตองวดนี่คือ63
63
คันอยากได้สามตัวแปดมาใส่
อืม
ว่า 863 ซื่อ
อืม
ซื่อ
อืม
ว่าเห็นเขามาขายใบลอตเตอรี่อยู่
ยิบเราแต่อยู่นี่
บ่ทันได้หยิบ
ว่ามันแจดไว้แล้ว
บ่ทันได้เห็นเขา
อืม
เมื่อก่อนไปโอ้มื้อใด
070 ดูดิพอสุพรรณ
อืม
โอ้มื้อนั้นไปห่อข้าวต้มเฮียนกำนันนี่ล่ะเมื่อก่อนนี่บ่ได้อยู่นี่
อืม อ่า
ลอตเตอรี่
ใบลอตเตอรี่เขามาอยู่ของบ่ได้ค่ะเขาขายนี่ล่ะแต่ว่าข้อยบ่อยู่เรือน
อืม
บ่อยู่เฮียนเขาเจ้าเลยหลงเลยติ เออ
เสียละ4-5 ใบ
เลยบ่ได้จวดไว้ เออ
สุยหน้าสุยหลังนี่นี่โอ้
อืม
ยจักว่าเป็นจังไดยังว่าอยู่
อืม
แม่นบ่แม่บัดนี้แบบนี้
นี่ล่ะ
เห็นบ่เอ้า
เอาตัวแง่ไข่มดแดงพ่อว่า
แง่ไข่มดแดง
แต่ไผ
07 0หน้า0หลัง
อ่า เออศูนย์
เออ
ล็อกไว้เองซั่นบ่พ่อ
ศูนย์นี่ล่ะ แต่ว่า
ฮะมีตัวใดอีกบ่แม่มีตัวใดอีกบ่แม่
เป็นไงเป็นไงอีกไหม
บ่กลับบ่
เออ
โอ้ปีนเอออันปีนไปปีนเอาได้ FC
พี่อะไรแม่
บ่กลับนะว่าพูดข่อยบ่กลับนะข่อยมักกันหุ่นหยังหุ่นน่ะ87ข่อยมักแฮง
ลงเรื่องกัน
มันออกมันออกเจ็ดออก78เนาะ
เออเออ
มันออก87แต่ก็มัก78แฮงว่ามันออก 87หุ่นน่ะ
โอ้ เออ
ข่อยบ่ปีน
63 93จังไหนติ
อันนี้กลับไปได้อตี
ตัว กลับไปนั่น
โอ้
มันหลายเที่ยแล้วข่อย
อืม
เออ
แต่ว่าข่อยบาเลยข่อยสิกลับคู่โตแล้วซื้อเลขว่าซั่นเนาะนี่ล่ะมีเท่านี้ล่ะ
เออ อืมครับแล้วความฝันผู้ใดตีแม่นก็ตีเราเด้อพี่น้องเด้อ
หลายป้อง นั่นล่ะ
ฝันจะขึ้นตองหวดบ่แม่นี่อันไม่ไข่มดแดงนี่
บ่ฝันมานี่ได้มาจากมื้อแล้ววันที่อะไรนะ
ฮึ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 แม่นอัน63
วันที่18นะจำได้วันที่ 18
เอาก็
ออกวันที่16
โอ้ยก็ซ้ำเตาหมดตัวเนาะ
ตองวดตัวน่ะ วันได้ฝันอีกเลย
บ่
เอาลูกให้
เออ
ฝันนั่นนั่นแน่เขาก็บ่นั่นดอก
เห็นไปพี่น้อง
เออ
อืม
บางเทื่อมันก็จำบ่ได้ลืมๆเลี่ยงก็บ่
อ่า
นั่นเอาบ่จำเอา
คือว่าได้เลขตัวนี้มาจังฝันว่าได้แล้วบ่เหรออัน 63นี่
จังว่านี่แหล้ว
อืม
คือได้63มาแล้ว
63นี่แม่คิดมักแต่มันออกกัน45พุ่นบ่
คิดมากสิ
อืม
คู่ต่อไปคือ63เลยติ
อืม
ปีนไว้ในบ่ละอัน93จักหน่อยติ
ปีนทอง
อ
ปีนไว้จักหน่อยนะ
ปีนเผาอยู่นี่
ื
ยามใดก็ได้
ม
ปีนแต่เผาเว้ย
อืมกันจักหน่อย 93
กันไว้จักหน่อยก็
อืม
แต่ตั้งเว้ยนี่
อืมแต่ว่ามักคักๆก็คือ63พี่น้อง
63 ต่องวดเลย
ปีกายมันออกอิหยังก็ถือวันที่ปีใหม่ดอกเนาะถือใส่ปีใหม่ปีกาย
แต่
ถือ ปีใหม่
มึงดูพี่น้องพุ่น
อืม
บรรยากาศบ้านเฮาพุ่นมึงดู
อ่า กลับหัวไปจักหน่อยพี่น้อง
ตีงูตายแล้วเมื่อคืนนี่
เออ
ตื่นเช้ามาต้มข้าวต้มก่อนเพิ่นซั่นนี่
เออวิธีได้กินเตี้ย
พุ่น เมืองดูพุ่นพี่น้อง
อืม
ขั้วลมช่วยเพิ่นว่าขั้วลมโชย
อืม เนาะ
พูดกันวันเลยกลับมองนี่เดี๋ยว
เอาเลย
อืม เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ อ่า
ถูกง่ายบ่
อ่า
กันซื่อๆกับ93พี่น้อง
83 93ตัวกันเด้อพี่น้องกลับหัว อ่า เนาะ
ไปตัว
อืม
บ่กลับยามได้ตับแตกยาม
อืมตับแตกตลอดเตี้ย
ตับแตกตลอดนี่
<laughs> คือเขาเจ้าว่าเจ้าดิเตี้ย แคปหน้าจอครับผม
ยามใดบ่มีอยากกลับ
อืม แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ ฝากตอน FC สุขุทุกคน
นี่ล่ะ นี่เท่านี้ล่ะเอาเท่านี้ล่ะคือ
เอาจับไหมแม่ กลับให้แล้ว
นี่ก็กลับ93ไปนั่นเนี่ย
กันไว้แล้วกำไว้แล้ว93เออ
เดี๋ยวสิบ่เห็น
เออ
เอา เอาหลายมันหลายมันเบิดหลาย
เออ อืม
อืม
เออ
ซื้อหน่อยๆปองมันได้หลายที่คันมันถือ
เออ
มันซื้อหลายปองหลายถือบ่ได้เลยเงินหลายอยู่บ่
เนาะ ส่วนที่ถือเนาะแม่เนาะ
63เลยพี่น้อง070นี่บ่พอ
เออ แคปหน้าจอครับผมขอบคุณแม่ยามครับผม
อ่า
เอาน้อยๆ